สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการ Cereal ใส่ไข่ค่ะ ออเป็นคนหนึ่งที่ชอบสะสมขวดน้ำนะคะ เป็นมาหลายสิบปีแล้ว ขวดน้ำในที่นี้คือขวดน้ำพลาสติกนะที่ใส่น้ำ ก็สะสมมานานแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่าเห็นขวดไหนที่ออกแปลกๆใหม่ๆ ก็จะซื้อเก็บไว้นะคะ ก็ จะสะสมอย่างเงี้ยแล้วเก็บมีขวดสวยงาม ยิ่งถ้าเดินทางไปต่างประเทศ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้คือว่าต้องเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตไปเซเว่นเขาถ้ามีเนาะแฟมิลี่มาร์ทหรือซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรก็ได้ แล้วก็ไปดู shelf ที่เป็นตู้เย็น แล้วก็จะดูว่า โอ้มีขวดน้ำสวยๆไหม ถ้ามีขวดน้ำสวยๆค่ะ ก็จะกวาดหมดเลยนะ อย่างละขวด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 หยิบมา แล้วก็บังคับให้เพื่อนที่ไปด้วยกัน เฮ้ย ช่วยกินน้ำให้หน่อย แต่ฉันจะเอาขวด เดี๋ยวออกตังค์ให้กินน้ำให้หน่อย แล้วก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆ พอกลับมาบ้านนะคะเราจะภูมิใจมาก โอ้โห เรามีขวดน้ำเต็มเลย แล้วที่เก็บขวดน้ำอยู่ไหนคะ ไม่มีค่ะดิฉันก็เอาใส่ในถุงพลาสติก แล้วก็ผูก หรือบางทีใส่ลังแล้วเก็บเอาไว้ ปีหนึ่งอ่ะก็กลับมาดู ก็ปรากฏว่า โอ้ ขวดน้ำเยอะมาก ทุกสิ้นปีจะเป็นเทศกาลโละขวดน้ำทิ้ง ด้วยความเสียใจเนาะ ก็โละทิ้ง โละทิ้ง แต่เมื่อเรามองดูขวดน้ำที่เราชื่นชอบตอนที่เราเลือกซื้อมากับตอนที่เราจะโละทิ้ง อีตอนโละทิ้งค่ะ เปรียบเหมือนขยะเลย เคยเห็นคนเก็บขวดน้ำไปขายไหม สภาพนั้นเลย ขวดน้ำเป็นเหมือนขยะที่เราเก็บสะสมไว้ สะสมไว้ สะสมไว้เรื่อยๆ มีครั้งหนึ่งก็เพื่อนจะไปต่างประเทศเป็นเพื่อนรุ่นพี่นะ ก็บอกว่า เอ้ยออจะเอาอะไรไหม ออก็บอกเอาพี่เหมือนเดิมขวดน้ำ แต่ไม่เอาขวดเดียวนะพี่ เอาเยอะๆ แล้วปรากฏว่าพี่เขาเดินทางกลับมาจากต่างประเทศ พี่เขาเอาของฝากมาให้ค่ะ ของฝากนั้นเป็นถุงขวดน้ำใหญ่ๆ นึกถึงคนที่แบบเอาขวดน้ำใส่ถุงแล้วจะไปขายได้ไหมรีไซเคิล พี่เขามาพร้อมกับขวดน้ำใหญ่ๆเลย พี่ก็บอกอ่ะเธอของฝาก แต่พี่อ่ะขอบ่นนิดนึง ตอนพี่ผ่านตม.จากสิงคโปร์เข้าประเทศไทยเนี่ย ตม.มันเห็นพี่อ่ะถือถุงอย่างเงี้ย ตม.ถามว่าอันนี้คืออะไร พี่ต้องตอบว่าเป็นของฝากของเพื่อน เพื่อนชื่นชอบขวดน้ำมาก ตม.ก็มองแบบงงๆ แล้วก็คงคิดว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยสติไม่ดีแน่ๆเลย บางทีนะคะเรากลับมามองความที่อชื่นชอบสะสมในขวดน้ำเนี่ย มันไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรให้กับตัวเราเลยเมื่อทุกสิ้นปีเราก็ทยอยทิ้งทยอยทิ้งทยอยทิ้งแต่สิ่งหนึ่งที่เราสะสมได้และมีประโยชน์กับตัวเราอยู่ในสดุดี119ข้อ11ค่ะที่บอกว่าข้าพระองค์สะสมพระดำรัสของพระองค์เพื่อที่ข้าพระองค์จะไม่ทำบาปต่อพระองค์อมั่นใจว่าถ้าเราทุกคนเลือกที่จะชื่นชอบพระคำพระเจ้าเลือกที่จะสะสมพระคำของพระองค์ ตรงนี้แหละค่ะจะเกิดประโยชน์จะเป็นวัคซีนที่จะช่วยป้องกันเราไม่ให้ชีวิตของเราหลงไปอยู่ในความบาปฉะนั้นเลือกสะสมสิ่งที่มีคุณค่านะคะ และพบกับรายการ Cereal ใส่ไข่ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ